สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับวันนี้เนี่ยพี่น้อง จะพาพี่น้องมาเจาะลึก ถึงเรื่องการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยแล้วก็น้ำหมักปลาเนี่ยจะเอาทีละอย่างวันนี้จะเอาสังเคราะห์แสงก่อนให้พี่น้องเนี่ย ดูคลิปนี้จบพี่น้องใช้ได้เป็นเลยนะครับพี่น้อง ไอ้นี่คือเจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรหรือขวดลิตรครึ่งนะครับ อ่า ต้นทุนการผลิตเนี่ยถูกน้อยนิดพี่น้องแค่พี่น้องมีหัวเชื้อที่เป็นสีแดงๆอยู่เนี่ยไม่ว่าพี่น้องจะเอามาจากไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นสีแดงนั้น ถือว่าเป็นหัวเชื้อแล้วนะครับ สำหรับวิธีการขยายเนี่ย เราใช้ไข่มาตีตีตีนะครับ หรือว่าจะเช็คเหมือนที่ที่ประคาทำก็ได้นะครับแล้วก็ใส่ลงไป หนึ่งช้อนแกงช้อนหางสั้นที่เราใช้กินข้าวเนี่ยครับพี่น้อง ใส่ลงไปหนึ่งช้อนแกง เสร็จแล้วก็เติมหัวเชื้อหัวเชื้อเนี่ยจะเติมน้อยจะเติมมาก ได้ทั้งนั้นขอให้มีหัวเชื้อนะครับ แต่ถ้าเราเติมเยอะเนี่ย มันก็จะแดงเร็ว ให้เราใช้เร็ว แต่ถ้าเราเติมน้อยเนี่ยมันก็จะแดงช้าหน่อยก็แค่นั้นนะครับแล้วก็เอาไปตั้งในร่มลำไรนะครับพี่น้องสังเกตไหมครับว่าหัวเชื้อเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยเพิ่งทำได้เจ็ดวัน เพิ่งทำได้เจ็ดวัน นับจากวันที่เราเอาไปตั้งไปใต้ร่มไม้ ตั้งแต่วันแรกที่เราใส่พี่น้องไข่มันจะเป็นน้ำสีขาวเนาะแล้วก็เติมหัวเชื้อลงไปหน่อยนึงผมจะเติมประมาณนี้นะครับพี่น้องหัวเชื้อ เสร็จแล้วก็เขาก็จะออกสีอ่อนๆ เจ็ดวันต่อมาตรงนี้น่ะสีเข้มเลยพี่น้องเนี่ยเข้มเป็นเหมือนแป้งข้างในเต็มเลยอยากให้พี่น้องดูจังใกล้ๆอย่างเลยถ้าเห็นนะครับนี่มันจะเป็นแป้งเต็มเลยแล้วก็จะออกสีเข้มเลยครับนี่เจ็ดวันนี่สีแดงเข้มเลยแสดงว่าจุลินทรีย์ตรงนี้นี่ประสิทธิภาพเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว พี่น้อง ถ้าพี่น้องจะใช้ตรงนี้น่ะใช้ได้เลยนะครับใช้เวลาหมักเจ็ดวันนี่แดงละ ใช้ได้เลยแล้วก็ จากนี้ไปเนี่ยอย่าให้เกินสองเดือน สังเกตที่สีนะครับเข้มข้นแล้วเป็นแป้งข้างในจะเป็นแป้งเวลาเขย่าเนี่ยมันจะเป็นแป้งเต็มเลยนี่แสดงว่าสารที่เจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สังเคราะห์ออกมาเนี่ยครับตอนนี้นี่ครับโปรตีนในยี่สิบชนิด พร้อมแล้วที่จะให้เราไปเอาไปให้พืชกินนะครับแล้วก็กรดอะมิโนโปรตีนกรดอะมิโน acid อยู่ตรงนี้นี่ หนึ่งขวดเนี่ยจะมีถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องซึ่งอุดมสมบูรณ์มากเลยแล้วก็ยังจะมีเจ้า อ่า ออกซินและเจ้าไซโตไคนินที่เป็นอันที่เป็นประโยชน์ต่อพืชมากๆเลยนะครับพี่น้องมีตัวเดียวนะครับพี่น้อง จบเลยไม่ว่าจะใช้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายผสมน้ำให้เขากินพี่น้องเสร็จแล้วเนี่ยไอ้เจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขาจะไปกำจัดก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ภายในกระเพาะของสัตว์เลี้ยงเรานะครับทำให้เลือดเลือด อาหารที่ไก่ที่สัตว์เรากินเนี่ยมันจะมีโปรตีนนะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดสัตว์เรากินแล้วมันมันขจัดเขาเรียกว่าละมันอะไรล่ะมันใช้โปรตีนไม่หมด โปรตีนเนี่ยก็จะตกตกค้างในร่างกายของสัตว์เลี้ยงเราแล้วก็ จะทำให้เลือดเนี่ยเป็นพิษให้น้องเป็นพิษ นะครับเพราะฉะนั้นในสัตว์เลี้ยงเราจะไม่โตหรือว่าโตช้านะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าเอาพี่น้องตรงนี้นะไปผสมน้ำให้กินหรือว่าคลุกเข้าอาหารเลย ตั้งแต่ปลาตั้งแต่สัตว์เลี้ยงทุกอย่างอะครับคลุกให้กินเลย ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยจะไปจะไปกำจัดก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ในกระเพาะอาหารสัตว์เลี้ยงเรา ทำให้เลือดเนี่ยไม่เป็นพิษพี่น้อง สัตว์ก็จะโตไวโดยเฉพาะพวกไข่เป็ด ไก่เป็ดไข่ไก่ไข่ไก่พวกเนี้ยพวกงัวพวกควายเนี่ย แล้ว อ่าในเมื่อเลือดไม่เป็นพิษปุ๊บสัตว์ก็จะสุขภาพแข็งแรงพี่น้องพอแข็งแรงปุ๊บทีนี้นี่ อ่าโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มีโรคต่างๆที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ยที่มาจากสารเคมีเนี่ยแต่ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่า มันเกิดมาจากน้ำมือมนุษย์ไอ้พวกโรคต่างๆที่เกิดในเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อควายที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยอันตรายเนี่ยครับ ถ้ามีตัวนี้เข้าไปเพียงตัวเดียวเนี่ยครับพี่น้องไอ้พวกนั้นอาจจะหายไป เพียงแต่เราตัดเคมีนะผมใช้คำว่าตัดแบน แบนเลยต่อต้านเลยใช้พวกนี้พี่น้องมีประโยชน์เป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยครับ และพี่น้องจะเห็นความมหัศจรรย์นะครับพอเป็ดไก่ขี้ไอ้วัวควายกินเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย เลือดไม่เป็นพิษ สุขภาพก็จะแข็งแรงขี้ก็จะไม่เหม็นนะครับพอขี้ไม่เหม็นปุ๊บก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่ออกมาจากขี้สัตว์เนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ย ทั่วโลกเนี่ยทำปศุสัตว์กันเยอะ แล้วความเหม็นของขี้สัตว์ที่มันไม่โดนไม่ได้ยังไม่ได้ถูกกำจัดโดยเจ้าสังเคราะห์แสงเนี่ยเขาก็จะระเหยขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศ ก็จะไปกลายเป็นก๊าซเรือนกระจกควบคุมโลก อ่า ซึ่งแสงอาทิตย์เวลาส่องเข้ามาเนี่ยไม่สามารถที่จะตีกลับออกไปได้คือระบายไม่ได้ก็จะเป็นปัญหาให้โลกเราเนี่ยเกิดความร้อนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือเนี่ยละลายนะครับน้ำในทะเลเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะนี่นะครับ เป็นสาเหตุหลักเลยที่จะทำให้โลกเราเนี่ย พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินเจ้าตัวนี้นะครับพี่น้องแก้ปัญหาได้ทุกอย่างครบวงจรเลย พี่น้องลองเอาไปใช้ดูและจะเห็นความมหัศจรรย์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยพี่น้องการใช้เนี่ย ฮะ พี่น้องการใช้ขวดหกร้อยซีซี ก็ได้ ฮะบางคนก็จะบอกให้ใช้แค่สองร้อยซีซี สองร้อยซีซีนี่หมายถึงแก้วกินน้ำเราเนี่ยพี่น้อง ประมาณเกือบเต็มต่ำกว่าแก้วเนี่ยประมาณหนึ่ง หนึ่งนิ้วเนี่ยครับตรงมาตรงนี้ จะเป็นประมาณสองร้อยซีซีพี่น้องไม่ต้องไปหาอะไรตวงหาแก้วนี้ใบหนึ่งนะครับสองร้อยซีซีนี่จะใช้เต็มแก้วหรือจะใช้สองร้อยซีซีเปี้ยก็ได้อันนี้สำหรับใช้กับ น้ำหมักปลานะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้เอาสังเคราะห์แสงก่อนนะครับ พี่น้อง ของเราเนี่ยของผมใช้ทุกครั้งเนี่ยผมจะใช้ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรเลย นะครับ เพื่อที่จะให้ความเข้มข้นเนี่ยลงไป ลงไปใน พืชของเราพื้นที่ของเรานะครับไอ้เจ้าสังเคราะห์แสงเนี่ยเวลาเราพ่นปุ๊บเนี่ย ฐานสารอาหารทุกอย่างเนี่ยจะลงไปสู่พืชถ้าตกใส่ใบนะครับ เนี่ย พืชจะนำไปกินได้เร็วกว่าลงดิน สามถึงสี่ เท่า นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องท่านไหนที่ทำสวนฝรั่งเนี่ย อันนี้จำเป็นมากเลยกับเจ้าน้ำหมัก น้ำหมักจะเป็นอะไรก็ได้ จะเป็นน้ำหมักหน่อกล้วยน้ำหมักเจ้าปวกน้ำหมักจาก เศษผักเศษอาหารน้ำหมักจากเศษผักผลไม้ขอให้น้ำหมักนั้นน่ะมาจากกระบวนการใช้ความหวาน นะครับ ใช้ได้หมดไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำหมักปลา แต่น้ำหมักปลานี่จะพิเศษกว่าน้ำหมักทั่วไปคือเขาจะมีธาตุอาหารครบทุกอย่างเลยซึ่งที่จำเป็นต่อพืชนะครับหมายถึงตัวเดียวกับตัวนี้จบทุกอย่าง ทีนี้วิธีการใช้นะครับของผมเนี่ยจะใช้อย่างนี้เลยเพราะว่ามันถูกพี่น้อง เนี่ยขวดเนี่ย ไข่เบอร์ไข่เบอร์หนึ่งหนึ่งฟองทำได้ห้าขวดนะครับ พื้นที่สองไร่จะใช้หนึ่งเป้ หนึ่งเป้กับอีกนิดนึงนะครับคือ จะตกขวดเท่าไหร่พี่น้องลองคำนวณดูนะครับไข่หนึ่งฟองเนี่ยสามสี่บาทเนี่ยครับทำได้ห้าขวด แล้ว ขวดหนึ่งนี่ใช้ได้เป้หนึ่ง พื้นที่สองไร่เนี่ย ตีซะว่าสองเป้นี่ เพราะเราเราเราทำเองพี่น้องถูกของผมที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยผมจะใช้ขนาดนี้เลยนะครับทุกครั้งที่ใช้พี่น้องนี่ หนึ่งลิตรครึ่งเทลงไปเลยครับ นี่ครับถูกกว่าเคมีพี่น้องถูกกว่าเป็นไหนๆแล้วก็ครอบจักรวาลเลยพ่นลงไปครั้งเดียวเนี่ยครอบคลุมได้หมดทุกอย่าง เสร็จแล้วก็เติมน้ำให้เต็ม วิธีการพ่นของเราเนี่ยฮะ เราจะไม่พ่นจ่อเข้าไปให้โดนกระแทกใบนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ ปากพืชเนี่ย เขาหุบนะครับอันนี้เป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับพี่น้องกระดาษยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับใหม่ๆไม่มีรอยอะไรนะครับนี่ เราจะทดสอบว่าพี่น้องว่าพ่นห่างๆเนี่ยมันจะ สมมติว่านี่เป็นใบพืชนะครับสมมติว่านี่เป็นใบของพืช วิธีการพ่นของเราเนี่ย จะพิสูจน์ให้พี่น้องดูว่าถ้าพ่นห่างๆเนี่ยมันจะได้ประโยชน์แบบไหนนะครับเปิดเครื่องปุ๊บ นี่นะครับห่างเลยนะครับพี่น้องนี่ ห่างเลยนะครับลองพ่นดูครับนี่ เห็นไหมครับพี่น้องบริเวณนี้เนี่ยเปียกชุ่มเลย นะฮะ ในกล้องจะเห็นหรือเปล่าเนาะ เห็นไหมครับพี่น้อง จะเห็นหยดน้ำเกาะเต็มเลยเป็นฝอยเล็กๆนะครับนี่ อันนี้คือสมมติว่าเป็นใบพืชนะครับพี่น้อง เนี่ยถ้าเราพ่นห่างๆมันจะเกาะอย่างเงี้ยละอองฝอยๆอย่างเงี้ยเกาะ แล้วใบพืชเราจะนำไปใช้ได้เลยนะครับคือเราไม่ต้องไปพ่นใกล้ๆถ้าเราพ่นใกล้ปุ๊บเนี่ยมันจะเกาะมันจะเป็นมันจะเป็นน้ำไหลทิ้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้เราพ่น ห่างๆมันจะเป็นละอองเกาะอย่างเงี้ยพี่น้อง ซึ่งจะได้ประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ยจะพาพี่น้องไปใช้งานนะครับ จะพาไปพ่นในสวน พี่น้องครับ ถ้าพ่นเนี่ยอย่างของผมเนี่ยผมจะชนพ่นตอนเช้าๆก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น ยิ่งเช้ายิ่งดีนะครับ ยิ่งเช้ายิ่งดี ไม่ให้มีแสงแดดเลยยิ่งดีนะครับ จนถึงแปดโมงเช้าเนี่ยครับห้ามเกินห้ามเกินช่วงนี้นะครับเพราะว่าหลังจากแปดโมงเช้าไปแล้วเนี่ยพี่น้อง พืชเขาจะสังเคราะห์แสงแล้วเราต้องให้ก่อนเนี่ยพี่น้องครับแล้วเวลาพ่นพี่น้องให้ยกห่างๆนะครับเนี่ย นะฮะ พ่นกระจายให้ทั่วไปเลยครับเนี่ยพ่นกระจายให้ทั่วแผ่นดินเลยครับพี่น้อง ล้างปัตตภีไปเลยนะครับเนี่ย ล้างปัตตภีไปเลย อย่าให้อย่าให้ใบพืชกระดกกระดิกนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับถ้าเราพ่นห่างๆเนี่ยเขาจะเกาะเลย นะฮะนี่ ล้างให้ทั่วปัตตภีเลยพี่น้องพ่นให้ทั่วบริเวณเลย อย่าอย่าให้เฉพาะต้นไม้นะครับนี่ พ่นให้ทั่วพื้นดินเลย คือเราจะล้าง เอาจุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีเนี่ย ออกให้หมดเลยพี่น้อง ให้เหลือแต่จุลินทรีย์ตัวดีๆในพื้นที่ของเรานะครับ เข้าจมูกเข้าปากไม่เป็นไรมีแต่ดีกับดีครับพี่น้องนี่เห็นไหม นะครับพี่น้อง ก็ทำอย่างนี้ไปนะพี่น้องนี่ แปดโมงเช้าเป้งให้เลิกเลยห้ามเกินแปดโมงเช้านะครับเพราะว่าแปดโมงเช้าไปแล้วเขาจะสังเคราะห์แสงแล้ว เนี่ยตอนนี้นี่เห็นไหมครับ อ่าฮะเห็นไหมครับ ถ้าอยากเห็นชัดๆนี่คือพี่น้องให้ให้เนี่ยตัวตอนเช้าแล้วพี่น้องจะเห็นนะครับ เนี่ย พ่นให้ทั่วเลยนะครับเห็นไหม ยกสูงๆนะครับแล้วเขาก็จะตกลงดินเองนะครับ ไอ้ที่ไอ้ที่ออกจากนอกจากใบพืชแล้วเขาก็จะตกลงสู่พื้นดิน ครับเขาก็จะมุดลงไปรากดินนั่นแหละพี่น้องนี่นี่นี่เห็นไหม ง่ายๆครับพี่น้อง นี่ สังเคราะห์แสงเนี่ยไม่เป็นอะไรกับพืชนะครับพี่น้องใช้เยอะๆไม่เป็นไร ถ้าพี่น้องมีเยอะใช้เยอะไปเลย อ่าอย่างของผมเนี่ยผมใช้ลิตรครึ่งเลยตอบหนึ่งเป้สะพายนะครับ อ่าเพราะว่าลงทุนน้อยนะฮะนี่ เห็นไหมพี่น้อง ง่ายไหมครับง่ายแล้วก็ดีดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วไงครับพี่น้องพอจะเข้าใจไหมครับเนาะ พี่น้องก็พยายามศึกษานะครับ อันไหนไม่เข้าใจเนี่ยพยายามพี่น้องลองลองย้อนดูในคลิปเก่าๆมา ถ้าหากในคลิปไหนที่มันไม่มีความรู้ที่พี่น้องต้องการเนี่ยพี่น้องก็ทักเข้ามานะครับแอดไลน์เข้ามานะครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า เก้า แปด โทรเลยพี่น้องไม่ต้องเกรงใจนะครับ พยายามอย่าใช้วิธีการพิมพ์เพราะว่าผมไม่ถนัดพี่น้องและวิธีการพิมพ์เนี่ยมันจะให้รายละเอียดกันไม่ครบ นะฮะ โทรเลยพี่น้อง ทีนี้เนี่ยนับจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยถ้าพี่น้องโทรมาแบบไม่ได้ผ่านไลน์เนี่ยทางทางเราเนี่ยจะขออนุญาตไม่รับสายนะครับเพราะว่าส่วนมากที่โทรมาแบบไม่ไม่ไม่ผ่านไลน์เนี่ยส่วนมากจะเป็น ฝ่ายตรงข้ามที่โทรมาต่อว่ากัน มันรำคาญพี่น้อง เพราะว่าเราอาจจะไปขัดแข้งขัดขาเขาแต่ตรงนี้เนี่ยเราต้องยอมทำเพราะพี่น้องเพราะว่าองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ย มันไม่มีใครทำพี่น้อง มันไม่มีใครทำ ไม่มีใครจะมาทำตรงนี้ ด้วยเหตุผลอะไรผมก็ไม่ทราบแต่ตรงนี้เนี่ยในเมื่อเราทำตรงนี้ปุ๊บเราก็ต้องโดนโดน อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะต่อต้านจากฝ่ายตรงข้ามบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องนี่ ถ้าพี่น้องจะ ติดต่อกับทางเราเนี่ยไม่ว่าจะ ติดต่อเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้พี่น้องแอดไลน์เข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ ติดต่อผ่านช่องทางไลน์นะครับหนึ่งคือ มาเป็นสมาชิก มาร่วมกันร่วมกันขยายองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยออกไปสู่พี่น้องของเราให้พี่น้องของเราเนี่ยสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้โดยไม่ต้องไปพึ่งพาเคมีทุกอย่าง พี่น้อง ดีแล้วก็ยั่งยืนมั่นคง ฮะ เกินนี้ไปไม่มีอีกแล้วพี่น้องนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้อง แอดไลน์เบอร์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า เก้า แปดแอดไลน์แล้วก็โทรเข้ามา มีปัญหาอะไรอยากได้อะไร ค่อยมาคุยกันทีนี้นะครับ นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้เนาะสำหรับการใช้วิธีการใช้ไอ้เจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะ ก็ขอฝากแค่นี้พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เผื่อมีคลิปดีๆข้างหน้าเนี่ยเราก็จะส่งถึงมือพี่น้องเลยไม่ต้องไป search หากันละ นะครับ สวัสดีครับ